เอาเลยก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยเลยนะครับอยู่กับผมนาย Rivth28 นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ CostZ ให้ผมซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้คนน้อยจังเลยอะนะครับคนน้อยมากเลยดูข้างหลังครับ <laughs> คนแม่งวุ่นวายเต็มเซิร์ฟไปหมดเลยครับผมก็คนเล่นนี่ถือว่าเยอะอยู่พอสมควรเลยนะฮะก็ใช้ได้นะครับไม่เงียบเหงาแน่นอนฮะมีคนเอาลูกตะกั่วมาฝากคุณแน่นอนแล้วใครเขาไม่ยิงอะไรนักหนาวะเนี่ยเอ้ย อย่าเพิ่งยิงเลยครับโอ้โหแล้วมีคนยิง อาร์ พี จี ด้วยนะครับก็อันนี้ก็เป็น spawn ใหม่ของเซิร์ฟเวอร์ CostZ เขานะครับก็เข้ามาในโซนเทพทูก่อนนะครับ คนคงยังไม่ตามมานะครับแฮกเกอร์เฟนอย่าเพิ่งยิงเพื่อน อย่าเพิ่งยิงสิพวก รู้ว่าโหดนะครับพื้นที่เฉพาะอ่าเทพทูเท่านั้นที่เข้าได้ครับผมซึ่งมันเป็นที่เขตพรีเมียมยังไงเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลยครับ ตอนนี้เนี่ยผมเป็นยูทูบเบอร์ครับผมแต่ว่าผมสามารถเข้าโซนเทพทูได้นะครับ เข้าได้เฉพาะยศเทพทูเท่านั้นครับผม เทพทูพื้นที่นะครับ อันนี้คือหัวใครครับรู้ไหมฮะอันนี้คือหัวใครครับ หัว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 หน่วยสวัสดครับผมนะครับ หัวเหมือนแอดมินเลยนะ คล้ายๆกันครับผมคล้ายๆกันแต่ว่าไม่ใช่ครับไม่ใช่แต่ว่าก็ใกล้ใกล้ๆเคียงนะครับ เฮ้ยนี่ก็คือพวกเทพทูทั้งหลายครับผมมายืน ยืนรอต้อนรับสวัสดีครับสวัสดีครับ ลีลีค่าพี่นิว เอออย่าเพิ่งยิง โอ้ my god เทพทูนี่มันปืนเยอะจริงๆนะก็มายิงโชว์อะไรเนี่ยนะครับ อย่าเพิ่งยิงใน spawn นะผมเดี๋ยวเจอกันที่ลาน พี วี พี ได้ยิงแน่นอนครับคูปองแลกของมากกว่าเดิมครับนี่นะครับคูปอง donate ห้าสิบทูครับผมนะครับ อะไรวะได้รับทุกการเติมเงินห้าสิบทูครับผมสามารถมาแลก Ultimate Medical Kit ได้ครับ นี่นะครับ Ultimate Medical Kit เนี่ยโหดไหมถือว่าโหดมากๆเลยเพิ่มเลือดเยอะมากครับผมนะครับแล้วก็อันนี้อะไรวะ อันนี้ก็คือรอการอัปเดตใช่ไหมนะครับรอการอัปเดตอยู่นะครับ อ่านี่คือกระดานอะไรอะ รับแม็กแรได้ทุกๆสิบห้านาทีคลิกขวาครับอ่าได้มาแล้วแปดอันนะผมแล้วก็ รับอะไรอะ รับยาแรได้ทุกๆสามสิบนาทีครับผมนี่ Ultimate Medical Kit ครับ สามารถรับได้เรื่อยๆนะฮะ นี่ก็คือของใน Ender Chest ผมนะครับนี่ผมใส่ชุดไอรอนแมนอยู่เท่ไหมล่ะ สุดยอดเซตนี้เนี่ยราคา สองพัน ทูเลยนะฮะ เย้ เฮ้ย เอาเบาเสียงลงก่อนครับแหมทีนี้ก็ไม่ได้ยินเลยฮะไม่ได้ยินแล้ว <laughs> นี่ครับอันนี้ก็คือห้อง trade นะผมนะครับสามารถมาแลกเปลี่ยนของกันได้ที่นี่เลยนะครับ นี่นะครับอ่านะครับเป็นห้อง trade room นะฮะเราจะมาโชว์เทคนิคการแลกของกันดีกว่ามา เอามาแลกของกันนะครับผมจะเอายาแลให้คุณครับเอาไปยาแลรับไปเลย ผมอยากขอของสักชิ้นหนึ่งครับอาหารหรืออะไรก็ได้ครับอาหารหรืออะไรก็ได้ฮะ มีอะไรให้ผมไหมครับ มีไหมฮะ ไม่มีล่ะไม่เอาก็ได้ อ่าออกมาครับผมอันนี้ก็คือกล่องอะไรครับ อ๋อนี่คือกล่องบริจาคใช่ไหม มีใครรวยๆมีมีใครบริจาคของโชว์ท่านผู้ชมไหมครับ บริจาคโชว์หน่อยฮะ มีพวกรวยๆนี่บริจาคโอ้ย bandage ดี เอ็กซ์ โอ้โหโดโด bandage ดี เอ็กซ์ โดเลยอย่างงี้โดโดโด bandage ดี เอ็กซ์ เลยครับโดมาครับโอ้ยได้แล้วสิบเก้าอันเนี่ย โดมีใครแบบ เอ้ยเอ้าสิบเก้าอันไปแล้วครับแม่ ไม่น่าเลย อันนี้คือรองเท้า iron ครับผมนี่ไอรอนแมนเซ็ตนะครับ สองพันทูนี้ได้ทั้งหมดสี่ชิ้นเลยนะฮะ อันนี้คือซ่อมของฟรีทั้งตัวนะครับอ๋อสุดยอดมากครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์ CostZ แห่งนี้นะครับ อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์อะไรอ่ะอย่าลืมชวนเพื่อนมาเล่นด้วยล่ะนะครับรักนะอะไรวะ รักอะไรไอ้มันมันมันบังทำไมวะรักนะรู้ว่ารักนะรักนะแจ๊ะแจ๊ะล่ะเซิร์ฟเวอร์ CostZ เขารักนะแจ๊ะแจ๊ะผมอันนี้นะครับ CostZ เนี่ยสามารถเข้าได้ตั้งแต่เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดแปด มีสายแจ๊ะด้วยนะครับแล้วก็อะไรวะเติมเงินคูณสองทุกๆวันศุกร์นะครับ ใครอะไรใครเติมเงินคูณสองรายงานตัวหน่อยฮะพิมพ์จุดหน่อยครับใครเติมเงินคูณสองรายงานตัวเลยครับจุดพิมพ์จุดเลยครับ ใช่เปล่าเติมเงินจริงเปล่า ศุกร์เสาร์อาทิตย์อ๋อเติมเงินศุกร์เสาร์อาทิตย์คูณสองนะครับผมโตนะอะไรโตครับ อันนี้คืออะไรวะกล่องสุ่มปืน rare ใช่ไหมเฮ้ย มีคนพิมพ์จุดอย่างนั้นด้วยครับสุดยอดเรามาเปิดดีกว่าฟรีไดอารี่บ็อกเคสนะผมสามารถมีโอกาส <coughs> ได้ปืน rare ครับเรามาลองเปิดดูครับ ในปืน rare rare จริงหรือเปล่าผมเอ้ยผ่านหน้าไปเลยครับปืน rare ครับผม ขอยาก็ได้ bandage เด็กมาแน่นอนทีนี้ เอ้าได้กระสุน วี เอส ด้วยป่ะ วี ดับเบิล เอส ครับผมแล้วก็ของฟรี e-sport นะครับรับได้ทุกๆสามนาทีฮะนี่นะครับมีซิกนะครับ มี bandage antibiotic คอนนะครับสตาร์แน็กนะครับแล้วก็สเต็กชุดเกราะเคสไตล์ครับผมซึ่งเราจะถอดชุดไอรอนแมนออกครับ อืมนะครับเออลืมบอกไปครับผม part นี้เนี่ยนะครับตอนแรกๆเนี่ยเราจะมาเล่นอ่าเป็นผู้เล่นนะครับธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งฮะไม่มีอะไรเลื่อนหลูไปมากครับผมนะครับก็จะมาหาของกันให้ดูกันว่าการดำรงชีวิตอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ CostZ เนี่ยมันจะยากเย็นขนาดไหนนะครับแต่ผมจะพกยานี่ไปนะ พกยา rare ไปครับ สำหรับใครที่ฆ่าผมได้นี่ก็ถือว่าเทพมากๆครับผมแน่จริงอย่าเอาปืน rare ไปสิ เอาปืนธรรมดาธรรมดาไปดิครับเออนะครับ อันนี้รับได้ทุกๆยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ อ่าแล้วนี่คือป้ายอะไรวะ อ่าอะไรไม่รู้แหละเข้ามาก่อนแล้วกันนะครับอ๋อนี่คือป้ายวาร์ปเหรอ อันนี้คือป้ายวาร์ปสำหรับพรีเมียมหรือเปล่าใช่ไหม หรือว่าเข้าได้ทุกคนครับตรงนี้ อันนี้น่าจะทุกคนนะครับ อันนี้ก็คือมี พี วี พี No Drop ครับผมนะครับ No Drop หนึ่ง No Drop สองฮะ No Drop สาม No Drop สี่ อันนี้ก็คือ No Drop แล้วก็ No Rare ใช่ไหม No Drop No Rare คืออะไรครับผมสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักเซิร์ฟเวอร์ CostZ นะฮะก็ เข้ามาเล่นแล้ว No Rare ใช่ไหมคุณเติมเงินซื้อปืน rare ไปใช่ไหมครับแต่ว่าคุณอย่าลง No Rare ฮะไม่งั้นอาจจะโดนแบนหรือว่าโดนยึดปืนได้นะครับก็ระวังตัวกันไปด้วยนะฮะ อันนี้คือเริ่มเล่นเกมใช่ไหมเริ่มเกมที่นี่ครับผมนี่มี Clear View มี World มี Airport ครับผมแล้วก็ Small View ครับ นอราดนะครับผมแล้วก็ Rocky นะครับซึ่ง part นี้เนี่ยนะครับก็มีอัปดงอัปเดตนิดหน่อยครับผมมี spawn ใหม่ครับผมแล้วก็มีปืน Kiss Mother Day ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ชุดนี่แหละไอรอนแมนที่ผมใส่เมื่อกี้ครับอันนี้คือจุด เอ เอฟ เค ครับผมไอ้นั่นก็โดดเหยงๆเลยฮะโดดเหยงเหยงเหยงเลยนะครับ โอเค หาของโดนเคลียร์แรกไม่ต้องอ้างเสียเวลาอ่านะครับก็ระวังกันไปด้วยครับผมนะครับอืม เพจ Facebook Garena Admin คลิกนะครับ คลิกขวานะฮะกฎของเซิร์ฟโปรดอ่านนะผมผมไม่อ่านเลยฮะมาอ่านเองแล้วกันวันธรรมดาคนไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่นะครับก็มาเล่นกันมาฟาร์มโคงฟาร์มของไปสู้กันก็ได้นะครับ นี่เนี่ย โค้ด C เท่เหมือนเดิมครับผมอักษรนี้นะครับโปรโมชั่นอัปเดตเมื่อวันที่หนึ่งเดือนแปดทับห้าเก้าก็คือเดือนสิงหานั่นแหละนะครับวันนี้ก็วันที่ยี่สิบแปดแล้วครับ เติมเงินครบสามร้อยรับไปเลยกล่องสุ่ม วี เอส เอส Dead Blinker แน่นอนฮะแล้วก็เติมเงินครบห้าร้อยรับ minigun water ครับ คิว แอล บี ศูนย์หกรับไปเลย หนึ่งพัน อันนี้คือกล่องสุ่มครับถ้าเกิดคุณเติมครบ ห้าพัน นะผมรับไปเลย คิว แอล บี อะไรวะศูนย์หกแบบว่าไม่ต้องสุ่มนะครับยังไม่ลงยังไม่ลงเฮ้ยในนี้ใครมีปืน คิว แอล บี บ้างในนี้มีคนมีไหม คิว แอล บี ศูนย์หกเนี่ย ใช่เปล่า J Fire ยศพารากอนนี่ไม่แน่ไม่แน่อาจจะมี เทพทูก็อาจจะมีไม่มีเติม ห้าพัน นี่สุ่มได้หรือว่าเติมครบครับ สุ่มได้หรือว่าเติมครบฮะถ้าเติมครบนี่โคตรโหดเนี่ยมาดิ มาดิ ชุดไอรอนแมนเอานะครับครบมั้งหลาหลาเฮ้ยอาจจะครบได้คนในเซิร์ฟเวอร์นี้ได้ข่าวว่ารวยมากไอ้มินเขาบอกมาครับ รู้สึกว่ารวยมากครับผมแลกเซ็ตหนึ่งพันทูครับผมนะครับก็สามารถมาเลือกซื้อของต่างๆได้มากมายผมราคาก็ไม่ค่อยแพงมากนะครับราคาปกติทั่วไปให้ผมนะครับก็เติมเงินตอนคูณสองเนี่ยคุ้มมากๆครับผมนะครับก็เติมแล้วก็สามารถมาซื้อของตรงนี้ได้เลยให้ผมนะครับ เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากมายครับผมนี่คือขนาดผมไม่ค่อยได้พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากมายนะนะครับอืม นะครับอันนี้คืออะไรวะ กล่องอ่ะอุ้ยมีแต่ชื่อแอดมินนะครับผมก็สำหรับคนที่ดูคลิปผมแล้วก็ชอบครับผมอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดสมัครรับข้อมูลไปด้วยนะฮะกดแชร์ด้วยก็ดีนะครับดีมากมายครับผมนะครับดีหลายเท่าเลยนะฮะอย่าผวนไม่ดีนะครับผมโอเคฮะเราไปลงหาของกันดีกว่าครับผมแต่ว่าผมจะไม่บอกฮะ ไอ้นั่นจะบอกว่าอย่าผวนมันก็ผวนเว้ยนะฮะเราไม่บอกแล้วว่าเราลงไหนครับสุ่มเอาเองแล้วกันนะครับสุ่มเอาเองนะฮะ ผมว่ามันต้องมีคนสุ่มมาเจอผมแน่นอนอะนะครับไม่รู้ว่าไฟหมดอะ ผมไม่มีมิดแล้วฮะไม่มีมิดแน่นอนแล้วผมใน นั่นไงนั่นไงเอาวะเอาวะล่ะเอาวะล่ะเอาวะล่ะ อ่าเอ้ยกระสุนหมดเดี๋ยวเดี๋ยวคุณกาย คุณกายอย่าโหดดิครับคุณกายครับผมของตกไปเลยฮะ โอ้ my god ไม่เป็นไรครับผมเราไปหาของใหม่ครับ <coughs> ต่อหน้าต่อตาเลยครับผม เอาละต่อหน้าโอ้โหแอดมินมาแอดมินแอดมินมาแล้วฮะแอดมินมาเราจะไม่ยุ่งกับแอดมินเนี่ยครับแอดมินเป็นคนดีของสังคมเลยฮะ โอ้โหดูมันตายกันใหญ่เลยผมโดน minigun ยิงอ่ะ minigun สงกรานต์ festival นี่เติมเงินครบไอ้นี่ป่าวะ แอดแอดมินครับผมไอ้ minigun สงกรานต์นี่คือ minigun water ใช่ไหมครับ <coughs> ใช่ไหมฮะ ใช่หรือเปล่าใช่ครับแบบเดียวกันอ๋อโอเคครับอุ้ยจะพึ่งอย่าพึ่งครับผมเลยเราพวกกันใช่ไหมครับพวกเราพวกกันใช่ไหมครับอย่าพวกเราพวกกันไม่ใช่เหรอนี่วิ่งวนเจอสู่วิ่งวนยิงไม่โดนนะสิ อุ้ย ได้ได้ได้ผมเอาปืนแรงไปลงนี่ผมจะของตกไหมครับแอด ผมจะตกไหมฮะ ปืนแร่ไม่ตกครับอ๋อคือปืนแร่ไม่ตกใช่ไหมฮะ ไม่ไหวเลยนะ เดี๋ยวเจอไอรอนแมนเซตทีนี้ผมจะเป็นไอรอนแมนเลยฮะนะครับโนดงโนดอปไม่ลงแม่งเลยฮะ เอาคิดซูเปอร์วีอะไรวะซูเปอร์วีมาเธอร์เดย์มาครับ เอา วี เอส เอส กิก้าอะไรวะ กิก้าอะไรอ่ะใครอ่านออกบ้างเนี่ย สอนผมหน่อยครับ สอนผมหน่อยฮะ กิกะไบโอเคผมขอบคุณมากฮะเออว่ะ กิกะไบโอเค thank you มากๆครับผมสำหรับการสอนที่ดีฮะ พี เอส ซี วัน เนี่ยผม let's go ครับฝุ่นก็ไม่มีใช้แม็กแลได้นี่ว่ะใช่ไหมใช้ได้แหละใช้ได้ อ่ะแม็กแลผมมีแค่อ๋อมีอีกมีอีกนี่ว่ะโอเคครับผม ทีนี้เนี่ยพวกคุณเตรียมตัวตายเลยครับอ๋อเปิดศึกเลยฮะสำหรับคนที่มีปืนลงปืนแรก็สามารถไปเจอผมได้นะครับทีนี้ผมจะประกาศแล้วนะครับว่าผมอยู่ไหนฮะ ได้เวลาไฟแล้วครับพวกพวกครับ ปืนแรงมีปืนอะไรอีกวะ เอ เค เอ Elite ไม่เอาอะ เอ็ก เอ็ม สองพันสิบ ใช้ได้ใช้ได้ Barrett เอ็ม แปดสอง เอ หนึ่ง โค้ด C เฮ้ยนี่ คิว อาร์ บี ผมก็มี damage หนึ่งร้อยยี่สิบ สุดยอด Sniper เอส อาร์ สองห้า เอส อาร์ สุดยอดนะครับ แล้วเขามีอะไร minigun Water Festival ผมก็มี เอาเลยฮะได้เวลา เอ้าเผลอไปโยนเฉยเลย เอ้า minigun อยู่ที่ใครวะเนี่ย โยนปืนอะไร minigun Festival อะไรเนี่ย เฮ้ยแต่ว่าถ้าเกิดจริงๆมันเติมกระสุนได้ดิ มันไม่น่าจะยิงได้นะเมื่อกี้มันไม่น่าจะยิงได้ เมื่อกี้ผมคิดว่ามันไม่น่าจะยิงได้นะครับ นะคิดว่าอย่างนั้นนะ แอดนิวพี่ดิวทำพิธีการตก <coughs> ก็ขอโทษด้วย เมื่อกี้มันไม่น่าจะยิงได้นะ แอดมินครับเมื่อกี้มันมันยิงไม่ได้ยิงไม่ได้หรอกยิงไม่ได้ เพราะมันเป็นปืนบั๊กอ่าใครเอาไปก็เอาไปเถอะ แต่ว่าอย่าไปหลอกขายคนอื่นนะไม่ดีผมอาจจะโดนกระทืบได้นะครับเพราะว่าคนในเซิร์ฟเวอร์นี้แม่ง โคตรเถื่อนนะครับโคตรเถื่อนบอกเลยนะฮะเถื่อนทุกคนนะผมเถื่อนทุกคนนะเถื่อนยันแอดมินเลยนะฮะโอเค เรามีชุดเลยฮะแต่ว่าเราไม่มีอาหารครับ ไม่มีอาหารเดี๋ยวเดี๋ยวเอารับของฟรีกันครับรับอาหารก่อนนะครับ อย่าเราไม่เอาเรามียาโหดเลยฮะโอเคผมผมไม่ลง no drop ครับทีนี้เนี่ยผมจะไปล้างแค้นคืนในโลกแห่งการหาของครับ ของของเราไม่หาแล้วนะครับ อาจจะไป small view เว้ยมาตามมาตามมา ใครอยากโดน คิว อาร์ บี ยิงมั้งครับ เฮ้ยแต่ผมไม่ค่อยแม่นดิชิบหายแล้วไง คลิกซ้ายเล็งคลิกขวายิงพี่ริวลงไหนผม small view ครับบอกเขาก่อนเขาไม่มี Garena เขาไม่มีทอกทอก พิมพ์ถูกป่ะไม่รู้อะ เอาละเอาละเอาตายเอ้ยไม่ตายเหรอไอ้บ้า เฮ้ยอุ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 ้ยไม่ตายได้ไงวะ เฮ้ยไอ้บ้ามันไม่ตายมันไม่ตายมันไม่ตาย เอาไปกิน ของตกอย่าเพิ่งเครียดหลายผมของหาง่ายผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะหาง่ายมั้งนะครับ ก็ตอนใครอยากใครอยากหาของไวๆก็มาเล่นวันธรรมดาฮะเล่นตอนเช้ามืดก็ได้ผมหรือว่าเล่นตอนคืนอุ้ยปืนอะไรอะ Laser Blade เอาชุดไอรอนแมนตกเหรอแอด ชิปหายแล้วครับชุดไอรอนแมนผมตกไปเลยครับแอด เอ้ยชุดตกไปแล้ว ดาบเลเซอร์อ้าวแอดมินครับ back ได้ไหมเอ่ย ไอรอนตกได้ไง อ้าวไอรอนแมนตกครับแอด ช่วยไอรอนแมนผมตก สวยเลยฮะ คนยิงผมใครวะเนี่ยไอเลเซอร์เดี๋ยวเดี๋ยว เจมคุงอ่ะเจมคุงศูนย์ศูนย์สองได้ของไหม เจมคุงศูนย์ศูนย์สองครับ ดูดูได้ได้โอเคเก็บไปด้วยครับผมเก็บไปด้วยเก็บไปด้วย ผมไม่น่าไปเลยไป no drop ดีกว่าทีนี้ <coughs> แอดช่วยยึดมาคืนหน่อยนะครับโอ้ขอบคุณมากผมที่ไม่ได้เอาไปไหนครับ โอ้เสียวเสียวดีนะเขาเก็บได้ แม่คนดีก็อย่างเงี้ยครับผมของราคา สองพัน เขาไม่เอาคิดดูแล้วกันนะครับเขาไม่เอานะฮะก็ คนดีมากๆครับผมสุดยอดนะผมเราไป no drop ดีกว่าไม่เอาเลยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวเดี๋ยวของหายไม่เอา <laughs> ของตั้งแพงไม่มีปัญญาใช้แน่นอนฮะโอเคผมไป no drop ธรรมดาฮะ no drop สามเลยไม่เป็นไรชุดยังไม่ลงชื่อ <coughs> อ่าวันเดย์คุงซี เอ ซี เอช วันเดย์พวก ยิงไม่ได้ตอนนี้ค้างอยู่นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาบินเลยไม่ทันได้ยิงโหแม่งไม่ได้ไม่ได้เราต้องเอาคืนครับ แอดมินครับเอาชุดไอรอนแมนมาคืนได้ไหมฮะ <laughs> ผมอยากใส่ผมอยากใส่แล้วก็มา fight กับคนอื่นนะครับผมไม่มีโอกาสสู้กับเขาเลยครับ ผมกากเกินไปครับ แต่เอาได้แล้วแอดมินจะให้ของเลยฮะเฮ้ยเอาเหรอเอาเหรอใครเนี่ยกระสุนปืนไม่ออกวะ มา โอ้โหยิงไม่ทันเลยโดน แอล เอส เก้าสิบ ยิงไปแล้วฮะ Burning อ๋อคือแบบว่าเปิดโอกาสให้เด็ก เด็กกากาคนนึงแบบว่าได้หาของหาของนิดหน่อยได้ไหมครับ ได้ไหมฮะเฮ้ย ระหว่างนี้เราต้องเนียนๆครับ แป๊บนึงนะครับ เราต้อง คนเงียบๆไปนะครับเงียบๆไปก่อน แอดเอาของไอรอนแมนใส่ไว้ใน Ender Chest ผมเลยนะครับชุดไอรอนแมนนะครับ ท่านผู้ชมครับเราอย่าบอกใครนะฮะ ว่าเราจะไปหาของครับโอ้โหเจอคนเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาแล้วเจอคนเลยนะครับ เฮ้ย เฮ้ยนี่นี่นี่ ลอยได้ลอยได้ลอยได้อยู่ลอยได้ลอยได้ลอยได้อุ้ยลอยโอ้ยไม่มีกระสุน เจอปืนหลบก่อนหลบก่อนเลยฮะ สุดรู้เตี๋ยวกันเลยฮะผมเราไปหากล่องดีกว่าครับ มันวิ่งมานี่บอกโอ้มันวิ่งมานี่ว่ะมันเจอว่ะมันเจอใช่ไหมบอกทีช่วยบอกฉันทีโปเกมอนโกมาแล้วฮะ ไม่น่าเลยโปเกมอนโก อ๋อ shit man อืม เอาเป็นว่า อ่าลง no drop ดีกว่าลง no drop ดีกว่าลง no drop ครับผม no drop ครับ no drop no drop จริงๆ no drop จริงๆครับผม no drop ธรรมดาครับผม no drop no drop ผมไม่ได้ลง Rocky Ford เลยครับไม่ได้ลงเลยจริงๆนะครับ ไม่ได้ลง airport ด้วยฮะไม่ได้ลง airport ครับ ไม่ได้ลงครับผมอย่ามาครับผมอย่ามาแอดครับตอนนี้ชุดไอรอนแมนตกไหมฮะชุดไอรอนแมนตกไหมครับ ตกไหมฮะ ไม่ตกแล้วครับโอเคครับผมตอนนี้เนี่ยชุดไอรอนแมนผมไม่ตกเลยฮะ ผมมีแค่ชุดไอรอนแมนนะผมแล้วก็ไม่มีปืนสักกระบอกเลยครับใครมานี่ผมไม่ไม่สามารถสู้ได้แน่นอนฮะ แต่ว่าอยากสู้อะนะครับ เราเข้ามาหาของดีกว่าครับผมอืม ว่าไงแพทครับผม พี ดี เจ ที่แปดครับว่าไงฮะมีอะไรพูดมาเลยครับ โอ้เจอกระสุนปืนเยอะแยะมากมายครับผมนี่ครับ สุดยอดแล้วหาปืนกันดีกว่าครับปืนอยู่ไหนครับปืนอยู่ไหนครับปืนปืนปืนจ๋าปืนจ๋าหนีข้าไปไหนเจอกล่องแล้วฮะ มา ผู้รอดชีวิต เฮนโนกำลังเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์โอ้โหมีเป็นผู้รอดชีวิตด้วยนะครับ <coughs> เฮ้ย จุดห้าศูนย์ เอ็ม บี เอ็ม จี ไปไหนซุย ไปไหน กวาดบ้าน โอเคครับผมอุ้ยได้ยาได้ยาได้ยาสุดยอดตอนนี้ผมมี bandage ดี เอ็กซ์ ครับแล้วก็ medical kit ครับผมธรรมดานะ antibiotic แล้วก็ painkiller ฮะ แต่อาหารไม่มีอันนี้อ๋อแอดมินแอดมิน อุ้ยอาหารเจอแล้วผมพูดถึงอาหารนี่มาเลยพี่ริวลงไหนอ่าลงอะไรดีอ่ะผมลงล็อกกี้ฟอร์ดมั้งเฮ้ยเราเล่น airport อยู่ airport เฮ้ยชิบหายไปบอกทำไมวะ สวยเลยฮะอย่ามาอย่ามาเลยนะครับผมสู้ไม่ได้ใจเย็นๆ อ่ะสู้ไม่ได้ก็ต้องสู้วะนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรได้มาสิบแปดดอลลาร์ในกล่องนี้นะครับหาเลย มาเลย เอาเกียงใส่ละ นั่นน่ะบนนั่นน่ะบนชั้นเห็นหน้าสีแดงอุ้ยอุ้ยพึ่งพึ่งเฮ้ยไอ้โดนโดนโดนดาบเลเซอร์ดาบเลเซอร์ยิงอุ้ยโดนดาบเลเซอร์ฟันอย่าพึ่ง โอ้โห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 แม่งโคตรโหด เอารองเท้าออกรองเท้าไม่ได้หล่น โอ้โหของนี้แม่งไปหมดเลยครับผมแม่งเหลือแต่ชุดไอรอนแมน พี่รีบผมมาดีนะ โอ้โหผมมาดีเหรอ มาดีเหรอแต่คนอื่นเขามาไม่ดีดิครับเฮ้ยไม่ได้แล้วทีนี้มาจะไฟก็ไฟมาผมพร้อมจะไฟเลยฮะเอาปืนลงมาให้หมดครับ ที <coughs> นี้เตรียมเจอผมได้ฮะ ขอตั้งหลักก่อนที่ตายไม่ใช่อะไรผมยังไม่ได้ตั้งหลัก เออผมแค่ยังไม่ได้ตั้งหลักเฉยๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมขอตั้งหลักก่อนฮะ มาใครพร้อมจะไฟมา no drop เลยครับไม่เราเราไม่ลงโนแดเอ้ยเราไม่ลงเราไม่ลงโนแลนะครับผมไม่ชอบนะโนแลนะครับมันไม่ดีครับผมมันไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ เอาละมา มาเลยครับอุ้ยอุ้ยสูดยาก่อนสูดยาก่อน เฮ้ยมันยิงมันไม่โดนวะไอไอมินนี่มินนี่มินนี่ตก ไอมินนี่ล่ะ มามามาอุ้ยอันนี้ตัวผู้หญิงนี่แหละไอ skin ผู้หญิงนี่ผมชอบเลยชอบฆ่ามากเลยผมเป็นผมเป็นคนที่หน้าตัวเอ่อตัวตัวตัวอะไรดีครับจงเติมคำในช่องว่างเอาไม่ใช่ไอ้บ้า อืมมันก็ยังเติมไป <laughs> มาอีกแล้วผู้หญิงนี่กูชอบแล้วก็ทืบใหญ่เลยครับผมยิงแม่งทิ้งด้วยฮะ อะไรเจ๊น้อย เอาแล้วอุ้ยไอรอนแมนก็มาว่ะไอรอนแมนก็มาไอรอนแมนเหรอเดี๋ยวไอรอนแมนต้องเจออาร์คครับผมอาร์คแห่งวันแม่ครับผมอาร์ควันแม่โอ้โหมันมีปืน bomb ด้วยเหรอ ไม่ได้ไม่ได้เอ้ย คิว บี ยังไม่เก็บเอาละมีการ festival มาครับขอเติมกระสุนก่อนดิอย่าเพิ่งดิขอเติมกระสุนก่อนได้ไหมมา พร้อมเลยฮะพร้อมลุยครับผมพร้อมลุยฮะมามามา ผมพร้อมจะ fight กันมานานแล้วครับไอรอนแมนก็ไอรอนแมนเถอะนะครับ ไอรอนแมนก็มีโอกาสตายเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าแบบว่าใส่ชุดไอรอนแมนแล้วไม่มีโอกาสตายนะครับตายหาหมดนะผมมาตายตายต้องยิงหัวยิงหัว damage มันจะเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมครับ มา ได้ยินเสียงคีย์บอร์ดปะผมเทพไงลาลาลา สเต็กอาหารก็ไม่มีว่ะชิบหายแล้ว วี เอส เอส แล้วกัน มา เฮ้ยถ้าเกิด snipe นี่เรายิงแล้วมันเราไม่เล็งนี่คือมันจะตรงไหมครับตรงไหม พี่ริวอยากหลุดเซิร์ฟไหมไม่เอาไม่หลุดไม่เอา ไม่ตรงครับอ๋อโอเคไม่ตรงใช่ไหมต้องเล็งด้วยนะครับ อาหารไม่มีทำไงดีเอ้ยโอ้ยได้แล้วได้แล้วพูดปุ๊บได้ปั๊บเลยเหมือนสั่งได้นะครับดักเกิดไว้แย่แย่แย่ใครดักเกิดเดี๋ยวผมไปไฟให้ไหมแต่ผมขอตัวรอดก่อน อืมจัดการเลยซุย โอเคผม เอ ดับเบิลยู พี Hyper ครับผมนี่แน่นี่แน่อุ้ยไอ้นี่อุ้ยตายตายโดนดิตัวใครยิงวะโดนผมยิงปะ ขอร้องเถอะให้โดนผมยิงนะครับ โอเคตอนนี้ถ้าเกิดใครกำลังรับชมอยู่ครับอยากเล่นอยากรับอยากมีประสบการณ์แบบนี้ผมสามารถเข้าไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์ CostZ ได้ผมเข้าได้ตั้งแต่เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดแปด ไอ้ไอ้นี่ก็ตามมาเลยไอรอนแมนเนี่ยนะครับโอ้โหได้ได้ไอรอนแมนจะไฟใช่ไหมไอรอนแมน ไอรอนแมนอยากไฟใช่ไหมครับไอรอนแมนครับ ไอรอนแมนผมก็ไอรอนแมนดีกว่าไม่เอาไม่เอา อืมเจไฟเออร์เหรอเจไฟเออร์ก็มาดิครับเจไฟเออร์ผมรออยู่ผมรออยู่ นี่นะนี่นะอ้าวตายไปตายไป เจไฟเออร์นี่มันมีปืนระเบิดด้วยผมอยากรู้ว่ามันมันคือปืนอะไรวะ เจไฟเออร์นี่โหดเกินไปแล้วนะครับ ผมต้องไม่ยอมเด็ดขาดฮะนี่นี่แน่มินนี่มินนี่อุ้ยมาแล้วเหรอใช่ไอรอนแมนปะวะเอาด้วยไอรอนแมนล่ะ เจไฟเออร์เราเป็นพวกกันไหมครับอุ้ยอุ้ยเจอด่านนี้อีกแล้ว จุ๋งเลยอ่ะแม่งจุ๋งเลยโอ้โหธนูเต็มตัวเลยนะท่านผู้ชมครับแม่งโคตรโหดนะผมบอกเลยครับว่าโหดมากครับผม เอาลง no drop ต่อเลยครับไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากมายฮะ จัดมา อ่าเอานี่ก่อนครับแล้วก็ เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้โหลอยเลยลอยเลยฮะ ลอยเลยครับผมลอยเลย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 โอ้โหผมไม่อยากโดนดาบเลเซอร์แม่งแม่งโหดเกินไปว่ะดาบเลเซอร์อะ นี่นะ นี่นะมาอุ้ยดาบเลเซอร์ไอ้นี่ไงไอ้นี่ไงไอ้ดาบเลเซอร์ไอ้ดาบเลเซอร์เจอแล้วเจอตัวแล้วไอ้ดาบเลเซอร์ ไอ้ดาบเลเซอร์มามาไอ้ดาบเลเซอร์ ไอ้ดาบเลเซอร์แม่งโหดมากผมตีทีเดียวนี่คือ คุณตายแน่นอนอะ เอาตรงๆไอรอนมงไอรอนแมนก็ไม่รอดนะผมมันถือมาอีกแล้ว มาโดดขึ้นมาโดดขึ้นมาดิมาเดี๋ยวยิงรอเลยฮะ นี่มา นี่ครับเอาอันนี้เอาอันนี้ยังไงครับอันนี้ก็จะเอาใช่ไหมอันนี้ก็จะเอาใช่ไหมครับ ยิงยิงยิงมันเลยครับผม ยิงมันยิงยิงเฮ้ยอย่าเพิ่งมามันมาแล้วมันมาแล้วอ้าวดาบเลเซอร์ดาบเลเซอร์มาไอ้ดาบเลเซอร์เดี๋ยวเติมกระสุนอาร์ก่อนครับเติมไม่ได้เลยฮะ เติมกระสุนคิดอุ้ยอุ้ย เฮ้ยไอ้ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้นั่นโอ้โหนี่ไงไอ้ดาบเลเซอร์นี่เบื่อมากเลยครับ ไอ้ดาบเลเซอร์ไอ้นี่จะออกนอก map แล้วไอ้แฮกเกอร์เฟน แฮกเกอร์เฟนยังไงครับแฮกเกอร์เฟนครับอยากไฟไหมครับแฮกเกอร์เฟนครับ เอาแฮกเกอร์เฟนตายต่อหน้าต่อตาเลยพวก <laughs> เอา อ่าไอรอนแมนผมได้เวลาฆ่าไอรอนแมนแล้วเจไอเจไฟเออร์เลยครับ เจไฟเออร์เลยครับ เจไฟเออร์ฮะเจไฟเออร์ยังไงครับเจไฟเออร์นี่แน่ ติดสถานะไปให้ผมออนแอร์ก็แพ้ไปให้ผมเจไฟเออร์ อ่าเจฟเฟอร์ติดพิษแล้วตอนนี้นะครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงดิโอ้โหอะไรวะอะไรวะ นี่แน่นี่แน่นะครับผม อ่ะยิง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 ขูด part นี้แม่งโคตรมั่วผมบอกเลยฮะแม่งมั่วทุก part แหละแต่ว่า part นี้แม่งคนเยอะเป็นพิเศษฮะ คนแม่งก็ห่างหายไปด้วยแหละนะครับคนแม่งก็หายไปแล้ว <laughs> ไม่ใช่เลยนะแหลกแหลกแล้วกลับกลับกลับบ้านนะผมสู้ไม่ไหวก็ออกก่อนเลยครับหัวร้อนให้บางคนนะครับ โอ้โหอย่าเพิ่งอัดโอ้โหมันอัดเลยละอัดก็ตายอุ้ยเจอไอ้โอ้โหไอ้เลเซอร์ไอ้เลเซอร์อยู่ไหนไอ้เล โดนเลยฮะ โดนไอ้เลเซอร์เก็บไปแล้วครับผม แม่งไม่น่าเลยครับผมโอ้โหไอ้เลเซอร์ไอ้โหดร้ายไอ้ทารุณไอ้โหดร้ายที่สุด ไอ้โหดร้ายไอ้นิสัยไม่ดี ไอ้กินข้าวไม่ใส่จาน อีจานดาวเทียม อีกระเทียมไม่ทุบ อะไรอะไรต่อดีวะ อ่าเราไม่เราไม่ต่อดีวะครับผมมา โนดรอปโนแลไม่ไปครับผมเรา step เดิมครับผมไป no drop เหมือนเดิมฮะ ก็สำหรับใครที่ชอบแนวคอไอ้สำหรับคนที่เป็นคอ พี วี พี ผมแนะนำเซิร์ฟเวอร์ CostZ เลยฮะแล้วก็สำหรับคนที่ชอบเติมเงินให้ผมก็แนะนำเซิร์ฟเวอร์ CostZ อีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเฮ้ยอะไรอะ เอ อาร์ อะไรอะร้อยนัดเหรอ เอ อาร์ Rocky Master C Max โอ้โห damage เท่าไหร่อะ ร้อยยี่สิบไอ้บ้าเอ้ยร้อยยี่สิบเหรอ ตาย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 มีตายบ้างเลยฮะ ไอ้นี่ใช่ไอ้เลเซอร์ป่าวะไอ้มนุษย์เลเซอร์ป่ะ ไอ้มนุษย์ดาบเลเซอร์ใช่ไหมเอ่ย ขอดูใกล้ๆหน่อยใช่ไหมเฮ้ยใช่ด้วยโอ้โห ขอดูใกล้ๆไม่ได้อยากโดนฟันใกล้ๆไอ้บ้า เดี๋ยวถ้าจำชื่อมันไว้ใครเข้ามาฆ่ามันด้วยนะหรือไม่ตายว่ะไอ้ดาบเลเซอร์วายวายไม่ตายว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 ายเอ้ยไอ้นี่ก็เลเซอร์เหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวเลเซอร์เหรอฮะเลเซอร์เหรออุ้ยโดนอีกแล้วเลเซอร์ เลเซอร์ผมขอโทษครับผม ผมขอโทษได้ไหมฮะผมขอโทษมันมาฟันอีกแล้วไม่ยอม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 ใครใครฟันผมก็ฟันคืน ฟันมาฟันกลับไม่โกงครับผมร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ ฟัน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 โอ้ ไอ้ฟอร์ไอ้ฟอร์ทีนันฟอร์ทีนัน ฟอร์ทีนัน fuck you fuck you laser man มันคือเลเซอร์แมนนั่นเองนะฮะ โอ้โหไอ้โหดร้ายไอ้โหดร้าย อลิเมตคิดครับ ไอ้อลิเมตเมดิคอลคิด เจออย่างนี้ผมจุ้งมากเลยครับผมดูพี่ริวอ่านชื่อผม <laughs> ทำไมทำไม เออไอเลเซอร์แมนผมไม่เรียกคุณผมไม่เรียกชื่อคุณแล้วคุณไปเปลี่ยนชื่อเป็นเลเซอร์แมนเลยครับ ไอเลเซอร์แมนมันคือมนุษย์เลเซอร์แมนครับอุ้ยชุดเกราะไอรอนแมนไม่มีไม่มีวันพังเหรอครับ ใช่ไหมครับ ไปล้างจานไปล้างจานเลยครับดีที่สุดฮะคุณเทพทู <laughs> ไปเทพทูนี่คุณเทพทูนี่ไปล้างจานแล้วนะครับนี่ฮะยิกแก้มหน่อยสิยิกแก้มหน่อยยิกแก้มหน่อย ไม่ล้างหรอก โอเคผมมาอุ้ยโอ้โหนี่แน่นี่แน่โดนผมยิงเฮ้ยเรามีดาบเลเซอร์กันใช่ไหมล่ะ เลเซอร์รู้จักเลเซอร์ไหมเลเซอร์ไหมนะครับ เอาขึ้นมานี่อุ้ยอุ้ยมานี่มานี่มานี่โอ้โหยิงไปแล้วยิงไปแล้วนะจุดนี้นะครับ นายนะมานี่มานี่ไอ้มินนี่ไอ้มินนี่พีนี่แน่มินนี่พีไอ้นี่ก็พาอิตาลีเหรอชื่ออิตาลีปะวะ ใจร้ายอีอี บายจ้าบายจ้าผมโอ้โหแน่จริงก็เข้ามาดิเข้ามาดิดิตัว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 เข้ามาในกรงเลยครับ มาดิเข้ามาในกรงสิพวกมาในกรงสิมามาในกรงอโดนึกว่าจะแน่โอ้โหอันนี้ข้างหลังก็ยิงไอ้มินนี่อีกแล้วล่ะไอ้มินนี่ใช้อะไรยิงวะสีชมพูชมพูมาเตอร์แน่นอนของมาเตอร์แน่นอนบอกเลยว่ามาเตอร์ไม่มินนี่ล่ะไอ้นี่ใครวะ อิตลี่อิตลี่อ่ะอิตไรหรืออิตลี่ เอามาสิมาสิอันนี้คุณกายอ่ะคุณกายที่ฆ่าผมเมื่อตอนแรกใช่ไหมจำได้เลยคุณกาย Channel ป่ะเอาไม่ใช่ นะครับ อุ้ยมีคนเอาบาเซอร์ อาร์ เก้าสิบสาม ยิงด้วยอ่ะ อุ้ยอุ้ยไอเลเซอร์แมนอีกแล้ววะ ไอเลเซอร์แมนนี่มันมาเนียนนะนะครับผมโอเคผมสลับเซิร์ฟเวอร์ CostZ ก็มันมากๆผมโอเคฮะก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมไม่มีแล้วฮะไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีสวัสดีโจโจ้ผม ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย